อ่านให้ลูกอ่านออกเสียงเลยตาบอดบ่ดี ไม่เหมือนเมื่อคืนเลยค่ะ กุ้งต้องมาแล้วแม่ ถ้าอ่านเม้นแล้วก็ยิ้ม น้องยิ้มสู่อย่างเดียว พ่อถ้าซื้อบัตรตอนนี้ท่านบ่ท่านครับท่านครับ ซื้อแล้วโอนสลิปรีบโอนสลิปเลยเด้อครับเด้อเพราะว่า
เอาอันนี้ก็ได้
ปิดฮอด2 ทุ่มแม่นบ่ ปิดฮอด2 ทุ่มบ่
ไอ โอนได้ตลอดเลยครับ
โอนได้ตลอดครับแต่ว่า
ดึงทั้งได้ตลอดครับ
ผู้ใด โอนเลิกแน่ก็สิได้ดึงซ่าแน่ครับอาจสิบ่ได้เบิ่งวินาทีแรกนะครับฉะนั้นคือเฮาก็ดึงเขาเรื่อยๆถึงผู้ใดเข้าซ่าก็สามารถเบิ่งย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าเบิ่งบ่ทันนาทีแรก
แม่นครับ
พี่น้องก็สามารถไปย้อนไปเบิ่งย้อนหลังได้คือเก่าครับ
สามารถย้อนหลังได้ครับ แต่อาจจะบ่ได้อรรถรสเท่าแต่แรก
ครับอาจสิบ่ได้อรรถรสในการแซวคอมเมนต์กันครับคันว่าเฮาเบิ่งเฮามีการแซวคอมเมนต์กันมันก็สิสนุกสนาน คือยังเฮาคุยกันโซกันอยู่หน้าเวทีอะพี่น้อง
อิหยังนี่เต้านกค่าดองต้าวหยอง50 ล้านเด้อค่ะ ป๊าดผมมาแพงแท้ ตุ๊กตาอยู่ห้องขาดหมดแล้ว
<laughs>
คือเงียบแท้ลูกว่าซั่น ติงลี่คือน่านอ่อนแท้น้อมีแต่คนถามหานี่แหมคือซ่าแท้
อย่างนี้เอ้ยฟ้ามานะลูกเด้อพี่น้อง
มันเบิ่งอยู่บ่ซ้ำเดะเดี๋ยวนี้
พี่น้องท่าพี่น้องท่า
<laughs> ป๊าด
โอนไปแล้วอ้าวสวัสดีครับโอ้ ไปไหนมานี่
ลองนกตัวมาขอลูกแซ่ไอ้ได้หาศิลาลดอีกแน่ครับ
<laughs>
ลดอีกแน่ สมัยใหม่แม่นบ่ครับต้องไปขอเอาต้าวหยองระวังเก็บทรงบ่อยู่เด้อเวลาเจอน้องอยู่ของพี่ตัวจริง คนนั่งกลางคือรอแต่จ้า
อ้าวแม่แจสวัสดีครับ
ไม่ดังมาบ่ค่ะ
อันพอดีอัน ญาติเสียวันนี้หลานเลยสิลงเครื่องมานั่งมาลงขอนแก่น
อ๋อค่ะ
ก็เลยถ่าครับเอาหลาน
แล้วมาสองคน
ครับเลยมาสองคน
ลิลลี่ก็บ่มา
ดีๆกับน้ำก้นมาแต่ก็ฮอด
อ๋อค่ะ
เงียบจังเลยค่ะ
แล้วยังกินมื้อนี่
เอ๊ะน้ำยาขอบคุณ
อ๋อ
ไม่ได้ครับพูดแล้วก็ นกสร้างอ่ะไหนก็ให้ของกุ้งแช่ปลาครับ
หิวแล้ว <laughs> อ้าว รู้หวัดดีป้าป้อมไหมอย่างเมื่อกี้หวัดดีแล้วใช่ไหม แม่มือแรงสิไปหาเด้อข้าป้ามาเด้อ
ครับ
ผู้ใดบ่ได้มากับป้ามาอ้าวมองเจ้ารถใกล้เต็มแล้วเด้อพี่น้องมองเจ้ารถใกล้เต็มแล้วฟ้าวมาครับตอนนี้
เออ
มาแล้วก็สแกนคัดกรองอยู่หน้างานครับ เดี๋ยวอสมคัดกรองให้
เดี๋ยวพาน้องไป
ไปสอบ
ซ้อมเพลงก่อนครับพ่อ เพิ่มก่อนน้ำมันล่ะ พี่น้องกำลังเข้ามาหลายอย่าลืมมาเป็นกำลังใจได้พี่น้องเด้อหนาฮานนะครับมื้อแรกนี่นะครับแฟนคลับต้าวหยองน้องยูกิ ติงลี่นะครับ
1,500 คนนี่บ่มี สิบอกอิหยังครับลืมซ้ำ
อีหยัง เอา รับรองว่าฟินแน่นอนมื้อแรกนี่นะครับเพราะว่าเตรียมงานเลยเรียบร้อยแล้ว
ครับเสื้อไอเดียของลูกนกได้พี่น้องเดี๋ยวเสื้อไผ่ตอนนี้วัดบอกแล้วถ้าเสื้อไผ่มือแรงครับ
ครับ ปั้นกับสิงโตต้องมาแล้วเอานาน มันประมาณจะเทียดิบักปั้นเดี๋ยวนี้ <laughs> จะเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ ไอ้บอกไว้มาตะเทียงว่าสัน
เอามาไล่กับโอนท่านเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้มาไล่กับโอนท่านอยู่ครับผู้ใดอยากโอนมาไล่นำใจกำลังใจให้ลูกให้พ่อให้ อ้ายให้ทีมงานครับตอนนี้ก็ยังท่านนะครับผม สู้ๆเด้อ
เจอหน้าเวทีนะครับ มื้อนี้นกยกเวทีให้ต้าวหยองกับพระเอกเลยดินะครับพี่น้อง
โอ้เขาสิบ่ได้รถมาขนเอาติบัดนี้ <laughs> แม่นเอารถหกล้อมาใส่เอาเลยแม่
มาเลยนะครับผม ต้าวหยองผู้เดียวนี่ผมให้ 3,000 ผลงานเพลงมื้อนี้ ครับ
สั่งมาเลยแม่โอ
แมน
ลูกเกมอยู่ไหนเนาะลูกเกมสั่งทุเรียนมาหน่อยแม่โอก็สั่งมาแล้ว <laughs> แม่โอก็สั่งมาแล้วกุ้งกับทุเรียน เดี๋ยวก็มีแก็บมาส่ง
แฟนคลับระเบียบตามมาครับผมหนาคือเหงาแถวนอว่าซั่น ผู้ใดเนาะโอ้นี่เพิ่นคุยกันแน่นอนนี่
คุยกัน
ต้าวต้าวอย่าน้อยหน้า ต้าวหยองคุยกับยูกิคุยเก่ง บอกแล้วว่าต้องใจอ่อน มาลัยควรมานะลูกหนุ่ม
นั่งกลางก็
อันนี้เพื่อนเว้ากันแน่นอนนี่เนาะ
เอาเสียงลูกมาเนี่ยให้ลูกเป็นผู้อ่าน
เอาอ่านเอา
ผู้อ่านคอมเมนต์มาเนี่ยพออ่านเมื่อยแล้วพอข้อแห้งแล้ว
นี่อยากลาอ่าน
พอข้อแห้งแล้ว แม่นอ่านหนังสือสอบเลยลูกจะไปอ่านเงียบกันนะ
ยองกับคุมไป
เข้าแล้วครับ
พ่อเขาไปครับ
ยังเลย
เดี๋ยว
ดึงไป
ยังไปดึงแป๊บนึงครับ
นกป้าแก่นะชื่อนกไม่รู้อะไรเนี่ย
ได้ครับแกะเลยครับป้า
อาหาร
เออ เอาคือว่าอ่านหลานบัดนี้ เนี่ย หยอง
แฟนคลับระเบียบตามมานำวิหค
ครับกับซ้ำวงกันเดียวกันละครับวงพ่อวงลูกครับ
ครับผม
วงพ่อวงลูกซ้ำวงเดียวกันพี่น้อง
ใคร เอา สิมาอ่านเหมือนเขาเจ้าโพสต์เสืออยู่ไปสิดึงพ่อเขาไปได้กระได โอ้ยเนาะ
หนูจะอ่านในใจไม่ได้นะลูก <laughs> คือบ่เอานางเอกแต้วมานำจ้า
จึงดีเขาไปครับ เดี๋ยวลองมึงกันมึงเองก็ได้
อ่านางเอกแต้วกับโคราชครับ
เอาอันเฟซจึงดีสว่างเนี่ยครับพ่อ
ได้ลูก
บ่าวต้องมีคู่มัด
เบา จริง
อ่านหนังสือสอบ
แสดงว่าเขาแล้วเนี่ยเขาหาว่าเห็น
ต่อไปน้ำวิหคต้องไปเยือนระเบียบบ้างแล้วแหละ
ว่า
จะบอกว่าคุณยูขึ้นเวที ไม่ใช่คุณ ยูนะคะ ปุ่มลงทันที
เอาเราไปตรวจ บังคับไปเขาแก่เพ่งบอกเขามากันนี่ มันลองโซ่นี่แหละเพ่งนี่แหละมันไก่หัวตะแกรงเหมือนลองไว้
ไป
เดี๋ยว
อันไหนครับ
ไม่แปลงหน่อย
น้ำหนักลดหลายปานใดลูกเด้อ
ขึ้นตรงนี้พ่อขึ้นข้างทางได้เนี่ย เจ้ากำลังสิรถคุย เอาละไปใส่วะ
ก็ห่างจากครอบครัวเลย ดาวเรียบร้อยฝ่าไปเลย ไปแทงเอียงบอไปแทงเอียงบอ
ทางสันกะ สิพาน้องลาพี่น้องไปเลยครับบัดพาน้องไปซ้อมเพลงนะครับ ไปซ้อมเพลงข้างล่างเดี๋ยวพ้อกันในไลฟ์นะครับพี่น้อง
ฟ้า
ปูสาดถาได้พี่น้องเด้อ
เสียง ฟ้าเสียงดนตรีคนลุกไป
หืม
เสียงดนตรีคนลุกไป
ลาพี่น้องได้พอ
เนาะ
ลาพี่น้องครับพาพ่อไปซ้อมเพลงก่อน
เอา
เอาเดี๋ยวกับสั้นนะ ไล่นี่ขอเบรกแค่นี้ก็เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไล่นี่ขอเบรกแค่นี้ก่อนเดี๋ยวสิพาทั้งพ่อทั้งลูกกันละเดี๋ยวไปซ้อมสคริปต์กันบนเวทีก่อน เดี๋ยวมื้อแลงจังเบิ่งเต็มรูปแบบเนาะเดี๋ยวกันที่พี่น้องเบิ่งนำตอนนี้เดี๋ยวก็มันสิเบรกสิหยุดสิหยังเนี่ยญาติพี่น้องรำคาญครับเดี๋ยวเอาเบิ่งมื้อแลงเทื่อเดียวเนาะช่วงนี้ก็ให้พี่น้องอาบน้ำกินข้าวเด้อผู้ใดอันบ้านในท่าปากท่าแป้งกับฟ้าวท่าฟ้าวมาแต่เว้นเด้อครับเด้อเริ่มแสดง2 ทุ่มนะครับ แต่ว่าผู้บางคนถามมาว่าบัตรหน้างานเท่าไหร่ตอนนี้คือเฮายังบ่ทันสามารถให้พี่น้องมาเบิ่งหน้างานได้เด้อพี่น้อง
ครับ
เพราะว่าเฮายังรักษามาตรการโควิดของหมู่บ้านเฮาอยู่ว่าบ่ให้คนนอกเข้าหมู่บ้าน
ครับ
ครับอันนี้ก็ต้องขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่ยังบ่ได้สามารถปล่อยพี่น้องเข้ามาเบิ่งหน้างานได้ครับก็เฮาก็เบิ่งแบบทิพย์ๆเอาพี่น้องเบิ่งแบบทิพย์ๆว่าเฮาอยู่หน้าฮ้านเบิ่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาผู้นั้นยืนบังผู้นี้เหยียบตมแน่ใส่สาดแน่ก็เฮาเบิ่งแบบทิพย์ๆก็แล้วกันนะครับเอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพ่อกับลูกกับ
ครับ
นกขอโตไป
ครับ
เช็ค sound ข้างบนก่อนนะครับผมขอบคุณหลายนะครับเด้อที่พี่น้องเข้ามาให้กำลังัใจขอบคุณหลายๆครับ
คร บครับ เธอ